แกงเอาะไก่เนาะทุกคน แกงเอาะไก่ใส่ดอกผักอีหุ่มเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกัน เฮามาเตรียมผักอีหุ่ม ดอกผักอีหุ่มเนาะ แล้วมาเตรียมเครื่องแกง เตรียมผักหอม นี่เป็นผักหอมบัวเนาะ หอมบัวเฮาสิตัดซอยห่างๆ แล้วก็เฮาก็สิมาเตรียมไก่ เตรียมหมากพริกกับข่าอ่อนเนาะ เตรียมไก่ เฮาสิมาซอยเป็นตอนน้อยๆ ส่ำพอดีคำเนาะ ส่ำพอดีกิน ตอนน้อยๆ ตัด นี่ก็เป็นเครื่องในไก่เนาะ เป็นไตไก่ แล้วก็ตับไก่ จะมาซอยตอนน้อยๆ ซอยส่ำพอดี วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ เนาะทุกคน บ่ยากดอก เฮ็ดง่ายๆ อันนี้เป็นขาไก่ เอามาซอยเป็นตอนคือกัน ซอยเป็นตอนเป็นตอนส่ำพอดี แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ผู้ใดมักตอนใหญ่ตอนน้อย แต่ว่านี่เฮาเอาตอนน้อยๆ ส่วนกระดูกเนาะ สองอันนี้เฮาสิบ่ตัด เฮาสิเอาไว้แห้น เพราะว่าเฮาเป็นคนมักแห้นเนาะ เฮาสิมาต้มน้ำ ก่อนอื่นเฮาสิมาต้มน้ำ แล้วก็เอาสิงไคใส่ เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาต้มน้ำให้น้ำมันฟดก่อนเนาะ ให้น้ำมันฟดแฮงๆ เฮาจั่งค่อยเอาซี้นมาใส่ มันจั่งสิบ่คาว นี่ตอนนี้น้ำฟดได้ที่แล้วเนาะ เฮาสิเอาไก่มาลงบัดนี้ ตอนเอาไก่มาลง เฮาสิต้มปะไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิบ่อัดฝาเนาะ เพราะว่าเฮาสิต้มให้มันกลิ่นมัน หรือว่าอายมันที่มันคาวเนาะ สิให้มันออกเบิดก่อน เฮาสิบ่ฟ้าวปิดฝา มันจั่งสิบ่คาว ต้มไปเรื่อยๆ จนว่ามันสิฮ้อนพู้นแหละเนาะ จนมันสิฟดแฮงๆ พู้นแหละ เฮาจั่งค่อยมาปิด นี่ตอนนี้มันก็ฮ้อนได้ที่แล้ว เฮาจะปิดฝา แต่เฮาบ่ปิดสนิทเนาะ บ่ปิดแจบ เพราะว่าเฮาสิต้มไว้ เพื่อให้ไก่มันเปื่อย เพื่อบ่ให้น้ำมันปูมเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาตำหมากพริก เพื่อเตรียมมาใส่ หมากพริกเฮาก็สิบ่ใส่หลายปานใด แล้วแต่ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเนาะ แต่นี่เฮาสิเอาประมาณนี้ มันบ่ดีบ่ให้เผ็ดแฮง เฮาสิใส่ข่าอ่อนนำเนาะ เฮาสิมีข่าอ่อนมาใส่นำ เพื่อเพิ่มความหอม ข่าอ่อนมันสิหอม ເຄື່ອງປຸງກະຊິມີບໍ່ຫຼາຍເນາະ, ຊິມີປາແດກ ເຮົາຊິໃສ່ປາແດກນຳ, ປາແດກໃສ່ປະມານເຄິ່ງບ່ວງ ກັບນີ້ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນຫອມມັນແຊບອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ນ້ຳປາ, ໃສ່ນ້ຳປາເພີ່ມຄວາມຫອມອີກຈັກໜ່ອຍ. ຕົ້ມໄປເລື້ອຍໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ຊີ້ນເຮົາກໍເລີ່ມເປື່ອຍລົງແລ້ວ, ເຮົາກໍເອົາຜັກລົງບາດນີ້ ເລີ່ມໃສ່ໄດ້ແລ້ວ. ເອົາຜັກທີ່ເຮົາຕຽມໄວ້ ເອົາມາໃສ່ເລີຍ, ຜັກອີຫຸ່ມເນາະ, ດອກຜັກອີຫຸ່ມກັບຫອມບົວທີ່ເຮົາຕຽມໄວ້ ເຮົາເອົາມາລົງພ້ອມກັນເລີຍ. ເອົາລົງແລ້ວມາຄົນໆມັນທົ່ວໆກັນເນາະ. ຄົນມັນເຂົ້າກັນຈັກໜ່ອຍແລ້ວເຮົາກໍປະໄວ້ເນາະ, ປະໄວ້ໃຫ້ມັນຟົດ ໃຫ້ຜັກມັນສຸກອີກຈັກໜ່ອຍ. ຕຽມຜັກອີ່ຕູໄວ້ເນາະ, ຜັກອີ່ຕູ ເມື່ອເຮົາເຮັດແລ້ວແລ້ວ ກ່ອນເຮົາຊິປົງ ເຮົາກໍໃສ່ຜັກອີ່ຕູ. ຕອນນີ້ເຮົາເອົາຜັກອີ່ຕູເຮົາມາໃສ່ເລີຍ, ໃສ່ແລ້ວກໍຄົນໆໆໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ. ມັນຊິຫອມຜັກອີ່ຕູເນາະ ເວລາເຮົາກິນເນາະ. ຄົນໆໆມັນທົ່ວແລ້ວກໍປິດຝາໄວ້ຈັກໜ່ອຍ. ໂອ້ ໃສ່ແປ້ງນົວອີກເນາະທຸກຄົນເນາະ, ລືມໃສ່ແປ້ງນົວ, ໃສ່ແປ້ງນົວອີກຈັກໜ່ອຍ. ໃສ່ແປ້ງນົວເພື່ອເພີ່ມຄວາມນົວຄວາມແຊບຈັກໜ່ອຍ. ປິດຝາໄວ້. ສຳເລັດແລ້ວເນາະ, ນີ້ພ້ອມກິນໄດ້ ພ້ອມເສີບ. ມາ ມາທຸກຄົນ ມາຊີມ. ແຊບ ແຊບທຸກຄົນ ແຊບ. ໂອ້ ຄັກ ຄັກ. ມາເດີ ມາເດີ ໃຜຢາກເດີ. ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ແຫ້ນກະດູກອີກຈັກໜ່ອຍ. ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ມາເດີ ໃຜຢາກເດີ. ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍສູດນີ້. ຜູ້ໃດຢາກເຮັດຕາມກໍລອງໄປເຮັດເບິ່ງ ແຊບຢູ່. ກິນກັບເຂົ້າໜຽວ. ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ມາເດີ ມາເດີ ໃຜຢາກເດີ. ແຊບແຮງ ຜັກກະແຊບ ຜັກກະແຊບດີ ກົມກ່ອມດີ ເຂົ້າກັນດີ. ແຊບຄັກ ແຊບຄັກ.
คักๆๆๆ แห่นอีกตอนหนึ่ง เป็นตาแซ่บคัก
มีได้แบบ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข่าอ่อน ข่าอ่อนที่เฮาใส่กินได้ ข่าอ่อนกินได้ แซ่บ แซ่บ แซ่บคือกัน มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากเด้
อ มันเด่นดีเด้ มันอยู่ดีเด้
คักๆๆ โอ้ เต็มๆ คำบาดหนึ่ง ดอกผักอีหุ่ม แซ่บหลาย